When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna.
โอ้นี่นะครับทุกคนอ่าน้ำมันจะหมดอีกแล้วครับ เพิ่งขับมาได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรเองนะครับ เพิ่งเติมเมื่อกี้เองครับทุกคนผมไม่พอใจกับอันนี้เลย แล้วก็บิดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบรถก็จะดับแล้วครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าผมเปลี่ยนท่อมาละมั้งครับเนี่ยท่อเนี่ยครับอาคาโพวิถ้าท่อเดิมเนี่ยผมวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อกิโลเมตรได้นะครับทุกคน สาเหตุเพราะอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน ครับถ้าเพื่อนๆรู้ทราบเนี่ยสามารถบอกผมได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนผมซิด จากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้ากิโลแล้วครับทุกคนนี่ครับ โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพวกผมขอพักตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้มาได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับแล้วก็จะออกเดินทางต่อ จะตีป้อมจะอะไรก่อนครับ โอเคครับ แล้วเรามาถาม ผู้โดยสารนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง โอเค ปังว่าเส้นอะไรปังตอนนี้ ว่าเส้นเงื้อเงื้อได้
Rasa sedap.
Rasa sedap.
Oh.
Saat ni mulut ngepek apa?
<laughs> Tak, kita mari kita boleh tahu kata lagu mana. Boleh rasa.
Oh, rasa.
Masukkan, masukkan.
Yo hello lagi. Eh.
Dah lima ratus hello lagi.
Mana hello ni? Gak ada lagi dah.
Ke aleh.
เมื่อกี้น้ำมันหมดด้วยนะครับทุกคนเสียดายผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับสองครั้งแล้วครับทุกคนตอนนี้เพิ่งถึงทุ่งสงเองนะครับ ถ้าจะถึงบ้านเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับคร่าวๆ สามร้อยกว่าแล้วครับจะถึงบ้านแล้วครับทุกคน โอ้ตูดด้านไปหมดแล้วครับ โอเคกินไอติมไหมครับ บางคนก็ไอติมสิวะนะ
Okay.
อืม ตายแล้วคนหนึ่ง โอเคนี่ก็เป็นเวลามื้อเย็นของพวกผมนะครับเวลาประมาณสองทุ่มเป็นอาหารมื้อเย็นโอเคนี่นะครับประมาณนี้ นี่มีมาม่าครับขาดมาม่าไม่ได้เลยแล้วก็มีขนม
ไม่ใช่ครับมาไม่ได้ข้าวไม่มี
ต่างๆนานาครับ อ่ะ
ข้าวไม่มี
ใช่นอกจากสิบเยอะ โอเคเดี๋ยวพวกผมขอ กินมาม่าแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวจะออกเดินทางต่อครับ โอเคครับ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับโอเคตอนนี้พวกผมได้อยู่ที่พัทลุงแล้วนะครับระยะทางก็จะเหลืออีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับทุกคน คือเมื่อคืนนะครับผมจะบอกทุกคนนะครับจริงๆจะบอกทุกคนแล้วว่าจะปิดคลิป แต่ว่าผมไปกดอันนี้ครับไปกด slow motion ก็เลยภาพเป็นช้าพูดไม่ได้ยินนะครับฟังไม่ได้ยินอะไรเลย เสียดายครับ คลิปเสียตรงนั้นไปเลย ระยะทางจะเหลืออีกสองร้อยเมตรใช่ไหมครับก็ผมคาดว่านะครับประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับ ก็นี่จะเป็นมื้อเช้าสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับทุกคน ความเฮาแล้วก็มีขนม เนี่ยประมาณนี้ เมื่อคืนนะอากาศดีมากเลยนะครับโอ้แล้วพวกผมนอนตั้งแต่ห้าทุ่ม ถึงเก้าโมงครับ
หลับสบายเลย
หลับสบายนะครับทุกคนโอเค ก็หลังจากนี้จะออกเดินทางแล้วนะครับ อืม โอเค เมื่อกี้โอ้โหมีมีคนใจดีเลยมี เขาเป็นผู้รับเหมาที่นี่หรือมั้งครับผมไม่แน่ใจซื้อกาแฟให้พวกผมกินนะครับสองคน นี่ครับสองแก้ว นู่นเป็นกองกองตรงนู้นก็จะเป็นของสัมภาระของพวกผมนะครับนี่จากกรุงเทพเลยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ปังเล็กๆที่ปัง เรียกเลยมุลีลามาเลยอ่า
ใช่ Go to ปัตตานี
โอเคไป let's go ลีลาครูชองคนนี้มัน ลีลามาก
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
อืม Keluar lu. Hai, ku saya pang. Hai. Hmm.
A few moments later.
Ni, tuk se tuk se tengok. Habis. Okey. Dia bang. Baik lu. Masa.
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึง สู่ใจของใครคนหนึ่ง ซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืน
โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมขับรถจากกรุงเทพนะครับ ถึงปัตตานีเนี่ยประมาณ สามวันสองคืนนะครับทุกคน คือพวกผมนอนนอนแวะปั๊มสองคืนนะครับ โอเคครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ที่ที่ได้ขับรถจากกรุงเทพถึงปัตตานีเนี่ย ก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งครับ งบประมาณที่ผมกลับนะครับ ค่าน้ำมันก็จะอยู่ที่ประมาณ พันสองครับเพื่อนๆ ค่ากินค่าใช้เนี่ยประมาณ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยหกร้อยบาทประมาณนี้ครับทุกคนก็ตกประมาณ พันแปดบาท หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนโอเคครับ มาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังเพลาเพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name In my mind, 'cause you caught it, you caught it. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the young so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden.